โอ้เขาตัวนึงอยู่ครับตัวใหญ่ๆเป้งๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอกฝ่ายสุภูสุคนครับวันนี้มาพบปอกกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับมื้อนี้สิพาไปใส่แงบกบตัวพี่น้องเด้อไปเลาะเบิ่งหมายไว้ เห็นหลายอยู่ครับพี่น้องครับเต้นจวกจากจวกจากอยู่กับพอดีเลยขี้เดียนมาครับขี้เดียนมันปลายฝนต้นหนาวเนาะมันออกมาตายพี่น้องพอดีใส่เป็นเงี้ยขี้เดียนนะครับพี่น้องครับ สมขี้ดินจักหน่อยปวนครับ ใส่เลยครับเป็นโต หลักละสี่ห้าตัวว่ากันไปครับ นี่แหละครับก็มาถึงหมายที่เราสิมาใส่กันครับพี่น้องครับ หมายเด็ดครับพี่น้องนี่สิเป็นปลาบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ในนี่แหละ ครับ เต้นจวกจากจวกจากอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปใส่กัน ครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับไปเอา หมอนเต้นลงอีกจวกจากจวกสี่ห้าตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่มองนี้เลย กลางข้างอยู่เลยครับพี่น้อง เด็กปากมัน เป็นแฟนดีๆ เลย หลายตัวครับพี่น้องครับบริไทยไว้อู้นั่นตัวนี้เก่งเลย ตัวพวกนี้ครับจะใส่ไปขางนี้เลยครับ ผมเลยเอามาลองใส่เบิ้ง เนี่ยขี้เดียวเนี่ย เงียบก็หนูกัดสอมมากันขาด บอกลายหลังครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเขาไปใส่ในพุ่นครับฟังพุ่นนี่ครับพี่น้อง ใส่จอกมัน หาหกหลังครับ ถือว่าคิดว่าหลายอยู่ ว่าตอนที่เขามานี่โดดลงน้ำกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยครับ ไปเดี๋ยวไปเอาแงบกัน เดี๋ยวขามไปฟังพุ่นครับ ขามไปฟังพุ่น หามองเป็นแปลนจังหน่อยกัน โอ้โหโดดไปพุ่นแล้วครับ มีหลายมีหลายพุ่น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  พุ่น เสียงโดด ใส่นี่เลยครับ จัดการ นี่เลย หลัง เนี่ยขี้เดียน เดี๋ยวปกไว้จักหน่อย อึดเสาสามารถลุ้นกันทีเดียวครับ นี่ใส่แบบง่ายๆเลยครับ นี่ เห็ดปากให้มันเกลี่ยงๆดีๆครับ นี่ก็อีกอีกบอนหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นคลองสวนสมครับพี่น้องโอ้นกไก่นา นกหยังหลายหลาย เต็มนี่อยู่ นี่เป็นนี่หอดกบ ผมมาเบิ่งเป็นห้อยกบเต็มข้างฟังครับผมมีลองมาใส่เบิ่งครับพี่น้องครับ เห็นห้อยตีนกบอยู่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเสาร์เด้อเดี๋ยวใส่ทิปไว้ก่อน เมื่อกี้อยู่ในป่าเนี่ยแหละครับน้ำปลาหญ้าปลาอย่างนี้ครับกบ ใส่ไปขางน้ำนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบืนทำมาลุ้นเบิ่งกัน กับใส่ใบไม้หมองปลา ปลาบ่อนมาหันครับก็ ใส่ไปแปดหลังเลยครับว่าหมองใส่หลายเดี๋ยวแบงค์มาใส่นี่สามหลังครับ เดี๋ยวมาลองกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิมานบ่ครับไป เห็นห้อยตีนกบบ่ เนี่ยห้อยกบ นี่ห้อยกบ ห้อยนกกับส่วนหนึ่งนี่ห้อยกบ ครับเดี๋ยวลองใส่ไปนี่ก่อนจากหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้กับเวลาหกโมงครึ่งครับพี่น้องครับ <laughs> ก็สิมายามแงบเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่ไว้ตรงนี้ครับพี่น้องครับแต่ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วครับมื้อนี้อากาศเย็นหนาวๆเลยครับพี่น้องครับขี่รถมาเนี่ย ขี่เดียนออกมาตายเต็มถนนอยู่ครับเดี๋ยวสิเก็บไปใส่ตุ่มครับ เห็นหลายขี่เดียน ออกมาตายเต็มถนนอยู่ ยายเต็มถนนครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าสิหมานบ่เนี่ยขี่เดียนก็ยังบ่ฮู้เลยครับพี่น้องครับ นี่หลังแรกอู้ ยังโดดตามตามอยู่ โดดออกไปมันนี่หลังแรกครับ คือบ่เนาะ มิดมิด โอ้ บ่มีจักตัว เล่นเตียนหลายเงียสุกนี่บ่ถึกมั้งนี่ ขี้เดียนเน่าเต็มนี่อยู่ โอ้ย วานมาเต้นตามตาม บึกทรงบ่เข้าดอก นี่ขี้เดียนเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวเงียป่าซับมึงดู มันก็มีดเบิ่งกับหูมันมาต้องดิ้น โอ้เขาตัวนึงอยู่ครับตัวใหญ่ๆเป้งๆ <laughs> เขาอยู่เขาอยู่ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไป ฝั่งนี้สามหลังฝั่งคุณอาจจะ น่าจะ ห้าหลัง เบื้องหลังนี้ก่อนขี่ตมลม เอาปักมัน ลมหลัง โอ้ หลังนี้ก็บ่เขา โอ้หลังนี้ก็มิดมิด ที่บ่ถือโอ้เงี้ยขี้เดียนบ่คือครับ ตรงเงี้ยปลาซับ โอ้เสียงเต้นอยู่ เต้นของบ่เขา แต่เปลี่ยนเหยื่อใหม่มือหลังก่อน นี่ก็มิด เงี้ยขี้เดียนบ่คือครับ เขาตัวเดียวนึง หลังนี่ก็บ่เห็นดิ้นน่าจะบ่เขา อืม เออ นี่ขี้เดียนยังอยู่คือเก่าอยู่ นี่เก็บหมองหนึงครับพี่น้องครับเป็นคลองสวนสมใส่นี่สองหลังสามหลัง เมียขี้เดียนบ่คือดอก นี่มาหอดกะเบิ่งแล้วก็บ่เห็นโต เบิ่งก็หูบ่เขา เขาบ่ถึงดิน หลังนี่ ให้เบิ่งหลังพี่กันหลังแรก มันเขามันถึงดิน นี่มามิดซิดี บ่คือได้เงี้ยขี้เดียน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเงียเบิ่ง เดี๋ยวหาเงียเป็นปลาซับดีกว่า นี่บ่เขาเลย มันกินดุแต่ขี้เดียนหรือว่าไง บ่เคยลองจักเที่ยต้องลองครับพี่น้องครับ บ่ค่อยเข้า ขี้เดียน ก็สรุปครับมื้อนี้ครับ ได้แต้มเดียวเงี้ยขี้เดียนบ่ work ครับ เดี๋ยว มื้อหลังสิลองเอาเหยื่ออื่นเบิ่งครับพี่น้องว่าสิ work บ่ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวเหยื่ออื่นผมว่าสิเอาเป็นเหยื่อปลาซับคือเก่าครับพี่น้องครับคือสิคือกว่านี้เดี๋ยวมาเบิ่งได้กบใส่ ก็พอปนอยู่ใส่นี่ ตัวเดียวขอรอครับ ไปเฮากลับบ้าน เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยพี่น้องเด้อว่าสิได้ เป็นเหยื่ออื่นน่าสิเข้าหรือบ่เข้าเห็นกบหลายอยู่แต่บ่เข้าเข้าตัวเดียวเป็นเหยื่อขี้เดียนผมก็บ่เคยใส่หรอกเหยื่อขี้เดียนครับพี่น้องครับ ผมคิดว่าขี้มีขี้เดียนนี่น่าจะบ่เข้า เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อปลาซับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับติดตามตอนต่อไป กบหังหลายอยู่ ได้แต้มเดียว <laughs>
ก็ธรรมดาล่ะครับพี่น้องครับก็การหาอยู่หากินก็สิมีได้แหน่บ่ได้แหน่หรือว่าบ่ได้เลยก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปแบบนี้ต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อจั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดกระดิ่งครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องเด้อจั่งใดบ่าวไทบ้านอีสานเหนือก็ขอสวัสดีครับ